สวัสดีครับเพื่อนๆครับตอนนี้นะครับเราอยู่กับปีเตอร์สติ๊กร้อยนะครับสำหรับวันนี้นะครับบินเองนักเลงพอนะครับจะทำการ test นะครับ C-Log ยี่สิบครับตัวนี้นะครับผมอุปกรณ์มาพร้อมแล้วนะครับผมตอนนี้ครับเราประจำอยู่ที่สนามเด็กเล่นแล้วนะครับผมเอาละครับเริ่มนะครับหนึ่ง สอง สาม let's go ไปกันเลย สำหรับคลิปนี้นะครับเรา test ให้ดูกันจัดๆไปเลยนะครับกับการทำความเร็วครับของเจ้า C-Log ยี่สิบนะครับผมตัวนี้มาแบบจัดเต็มนะครับเรายัดกันเต็มไปเลยนะครับกับ stick หนึ่งร้อยนะครับผมเอาละครับดูเลยครับเพื่อนๆครับจะวีดแล้วก็กลับตัวแบบนี้นะครับผมลงมาหยุดแบบนิ่งเลยทีเดียวนะครับตัวนี้บอกได้เลยนะครับว่ามาเต็ม steam เต็มที่เลยทีเดียวนะครับผมหมุนอีกหนึ่งรอบครับผมจะเห็นได้เลยนะครับผมว่าอาการของลำนิ่งมากเลยครับนิ่งเหมือนปีเตอร์เลยครับตอนนี้ครับหน้านิ่งมากครับเพราะว่าถ้าพลาดไปเนี่ยมันพังแน่นอนนะครับผมจากนั้นครับเราได้เข้าไปนะครับในสวนสาธารณะครับ flip ดูอีกครั้งครับกับอาการนิ่งๆแบบนี้ครับบอกได้เลยครับว่าชอบมากจริงๆครับกับแบบนี้มาถึงตรงนี้นะครับคงได้รู้กันแล้วครับว่าอยากให้เพื่อนๆนะครับได้ดูคลิปเต็มๆกันหน่อยนะครับผมไปชมกันเลยครับ เพื่อนๆจะเห็นนะครับว่า C-Log ยี่สิบนะครับผมทำผลงานได้ดีมากเลยครับความเร็วความนิ่งนะครับความทนความอึดตรงนี้มาเลยนะครับผมกับเจ้าตัวเล็กตัวนี้นะครับผมความคล่องแคล่วความว่องไวเห็นไหมครับผมดูจากคลิปนะครับก็รู้เลยนะครับว่าการ flip การขยับการหยุดนะครับผมเร่งมาตาม stick โดยทันทีเลยทีเดียวนะครับเจ้าตัวนี้นะครับรองรับถึง สี่ เอส นะครับถ้าใครสนใจนะครับ FPVOnly นะครับทักไลน์มาเลยครับ Line at FPVOnly นะครับผมเพื่อนๆนะครับอย่าลืมกดรูปหัวใจนะครับกดคอมเมนต์นะครับผมเป็นเพื่อนกันเข้ามานิดนึงนะครับเรายังมีคลิปอีกเยอะนะครับให้ทุกคนติดตามครับวันนี้ลาไปก่อนครับขอบคุณครับ